กวางตุ้งเรื่องเล่าเคล้าวันวานตอนที่ 3 คนกวางตุ้งจะมีคำคำหนึ่งสอนกันอยู่ว่าฟานถ่องซานหรือกลับบ้านที่เมืองจีน คนกวางตุ้งจะเรียกเมืองจีนว่าถ่องซานหรือไต่หลงเรียกตัวเองว่าถ่องยันตอนเด็กๆจะได้ยินคุณพ่อคุณแม่พูดถึงฟานถ่องซานบ่อยๆ ทั้งพูดกับลูกๆ และพูดกับญาติกับเพื่อนๆที่เป็นคนจีน เราเป็นเด็กรู้สึกได้ถึงความรักความคิดถึงในแผ่นดินจีนที่จากมาเมื่อ 50 กว่าปีที่แล้ว การกลับเมืองจีนเป็นไปได้ยากหรือเป็นไปไม่ได้เลย เพราะตอนนั้นประเทศจีนปิดประเทศ และประเทศไทยก็ไม่มีสัมพันธภาพกับประเทศจีนในทุกระดับเป็นยุคสงครามเวียดนามที่โหดร้ายมากๆ ยุคสงครามเย็น แต่เท่าที่จำได้ก็ยังมีการติดต่อกันทางจดหมายบ้างนานๆครั้ง มีการส่งรูปถ่ายครอบครัวไปให้กันและกัน ผมยังจำได้ว่าครอบครัวผมและครอบครัวคุณลุงอาปามาร่วมกันถ่ายรูปเพื่อส่งกลับไปให้ญาติๆที่เมืองจีน ทางเมืองจีนก็จะถ่ายรูปส่งกลับมาให้เช่นกัน รูปที่ถ่ายส่งมาให้จากเมืองจีนนั้น มันเหมือนภาพย้อนยุคเลยครับ ทั้งการแต่งกาย ทั้งทรงผม ทั้งองค์ประกอบท่าทาง มันดูโบราณมากเลยครับ พวกเราก็จะหัวเราะขำๆกัน ซึ่งก็น่าเห็นใจนะครับ เพราะว่าประเทศจีนปิดประเทศ อารยธรรมสมัยใหม่ยังเข้าไปไม่ได้แม้แต่เพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นกาลเวลาต่างๆจะถูกหยุดอยู่แค่ช่วงนั้น คุณพ่อจะเล่าให้ฟังเสมอๆว่าเรามีญาติอยู่ที่เมืองจีน มีคุณป้าใหญ่หรืออาต่ายกู้โมอยู่ที่นั่น ต่ายกู้โมก็คือคุณป้าคนโต คุณป้าใหญ่ ตอนที่คุณปู่ผมหรืออาแย่เนี่ยนะครับ กับคุณย่าผมคืออาหมามาอยู่ที่เมืองไทย ได้ย้ายมาหมดทั้งตัวท่านและลูกๆของท่าน พวกป้าๆของผมทั้งหมดนะครับ แต่ได้มอบหมายให้ลูกสาวคนโต คือคุณป้าใหญ่ดูแลบ้านที่เมืองจีน อาแย่คือคุณปู่จะไปไปมามาที่เมืองจีนและเมืองไทย ทราบมาว่าในยุคนั้นการไปมาระหว่างเมืองไทยกับเมืองจีนไม่ยุ่งยาก เพราะยังไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์นะครับ อาแย่กลับไปเยี่ยมบ้านครั้งหลังสุดถึงเมืองจีนระหว่างทางที่จะกลับบ้าน ได้ถูกโจรจับไปเรียกค่าไถ่ คือคนที่นั่นจะคิดว่าถ้ามาจากเมืองไทยไปขุดทองมาจะมีเงิน ก็เลยจับไปเรียกค่าไถ่แต่อาแย่นะก็หนีจากโจรมาได้นะแต่หนีออกมาแล้วต้องว่ายน้ำข้ามแม่น้ำซึ่งตอนช่วงนั้นเป็นอากาศหนาวฤดูหนาว อากาศที่หนาวเย็นทำให้น้ำในแม่น้ำนั้นหนาวเย็นมากๆ พอท่านหนีรอดด้วยการว่ายแม่น้ำข้ามมาได้ก็มาล้มป่วยและเสียชีวิตลงที่เมืองจีน ส่วนคุณพ่อผมตอนนั้นยังเล็กอยู่ ก็อยู่ที่เมืองจีน จนโตพอเดินทางได้อาม่าหรือคุณย่าก็ให้เดินทางมาเมืองไทย โดยฝากมากับคนที่รู้จักกันให้ร่วมเดินทางมาด้วย คุณพ่อผมจึงมาโตเป็นหนุ่มที่เมืองไทยมาอยู่กับอาม่าคุณย่า และพวกพี่สาวของท่านไม่ได้กลับไปเมืองจีนอีกเลย หลังจากนั้นอีกหลายสิบปี พอประเทศจีนเปิดประเทศ และมีความสัมพันธภาพอันดีกับประเทศไทยแล้ว ก็สามารถกลับไปเยี่ยมญาติได้ ก็เกิดความปิติยินดีในหมู่คนจีน ที่จะได้กลับไปเยี่ยมบ้านเกิด รวมทั้งคุณพ่อ หรืออาป้าผมด้วย อีกทั้งเพื่อนๆคนจีนในจังหวัดลำปางทั้งคนกวางตุ้งและจีนอื่นๆที่เป็นเพื่อนๆกันก็ชวนกันกลับไปหาญาติที่เมืองจีนคุณพ่อผมก็ตกลงใจจะร่วมเดินทางไปกับเพื่อนๆรวมเป็นคณะใหญ่ทีเดียวครับซึ่งตอนนั้นก็ใช้บริการของบริษัทเฮงเชียงทัวร์เป็นบริษัททัวร์ที่นำเที่ยวประเทศจีนที่ดังมากในยุคนั้นผมจำได้เขามีเอกลักษณ์ตรงจะแจกกระเป๋าสะพายมีตาเฮงเชียงทัวร์ให้กับลูกทัวร์ทุกๆคนให้สะพายขึ้นเครื่องบินคุณพ่อผมก็จะเดินทางสู่เมืองจีนเป็นคณะใหญ่กับเพื่อนๆคนจีนของท่านเถ้าแก่ใหญ่ๆร่ำรวยร่ำรวยของลำปางทั้งคณะเลยครับถ้าเป็นยุคที่อาแย่ผมกลับเมืองจีนที่ท่านโดนจับไปเรียกค่าไถ่ผมว่าจับคณะเถ้าแก่นี้ไปเรียกค่าไถ่คงรวยไม่รู้เรื่องเลยครับในขั้นแรกคณะของคุณพ่อผมจะต้องไปลงเครื่องที่ฮ่องกงก่อนเนื่องจากตำบลที่เป็นบ้านเกิดของคุณพ่อผมคือสิวหลามเห็นคุณพ่อบอกว่ามันมีตำบลสิวหลามกับต่ายหลามด้วยนะครับแต่บ้านเราจะอยู่สิวหลามโดยต้องเข้าไปทางโอหมูนหรือมาเก๊าจึงจะใกล้ที่สุดคุณพ่อหรืออาป้าก็จะข้ามเรือไปมาเก๊าแล้วเข้าไปประเทศจีนที่นั่นก่อนเข้าไปก็จะซื้อของไปให้ญาติมากมายทั้งจักรยานจักรเย็บผ้าของใช้จำเป็นต่างๆพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีพัดลมอะไรต่างๆแล้วก็ต้องจ้างคนช่วยขนเข้าไปพร้อมกับจ้างคนนำทางเข้าประเทศจีนด้วยถึงตอนนี้อาปาต้องแยกย้ายกันกับเพื่อนๆแล้วครับเพราะแต่ละคนก็มาจากตำบลต่างๆกันบางคนก็กลับกวางโจวที่เป็นจีนแต้จิ๋วก็กลับโผเล้งกับซัวเถาและที่อื่นๆตามภูมิลำเนาของตนคุณพ่อผมก็กลับไปตำบลสิวหลามท่านกลับมาเล่าว่าท่านไปถึงที่บ้านทุกคนตื่นเต้นดีใจเอิกกระเลิกมากๆที่ได้เจอหน้ากันญาติพี่น้องหลานสาวหลานเขยต่างมากันพร้อมหน้าจักรยานที่นำไปจักรเย็บผ้าและของใช้อื่นๆที่นำไปนั้นถูกใจหลานๆของท่านมากเพราะที่บ้านไม่มีและสมัยนั้นใช้จักรยานกันเป็นส่วนใหญ่นะครับคนจีนเพื่อนบ้านก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีมากันเต็มบ้านเลยครับบรรยากาศอบอุ่นมากๆมีการฆ่าไก่มาเลี้ยงฉลองกันดีใจกันจริงๆเพื่อนบ้านมาร่วมยินดีร่วมต้อนรับกันดีมากๆเลยแต่ตอนหลังอาป้ากลับมาเจอกับเพื่อนๆคณะของท่านที่จะกลับเมืองไทยเพื่อนของท่านบางคนเล่าว่าที่บ้านเขาไม่เป็นแบบนั้นเพื่อนบ้านอิจฉากันที่มีญาติมาหาเอาของมาให้แต่ของอาป้าโชคดีเพื่อนบ้านดีมากๆมาร่วมยินดีไม่ได้อิจฉาใดๆคุณพ่อได้เจอกับพี่สาวคนโตของท่านคืออาต่ายกู้โมคุณป้าใหญ่ท่านดีใจมากๆคุณป้าใหญ่ท่านนี้ท่านตาบอดทั้งสองข้างนะครับมองไม่เห็นเกิดจากตอนสงครามโลกครั้งที่2ญี่ปุ่นบุกประเทศจีนคุณป้าใหญ่ท่านมีลูกชายคนเดียวแล้วก็หายไปในระหว่างสงครามคงจะโดนทหารญี่ปุ่นฆ่าตายอะครับท่านร้องไห้ทุกวันนะครับร้องไห้คิดถึงลูกชายของท่านเพราะท่านมีลูกชายอยู่เพียงคนเดียวท่านร้องไห้ทุกวันจนตาทั้งสองข้างของท่านบอดหลานๆได้เขียนจดหมายมาบอกคุณพ่อ หรืออาป้าที่เมืองไทยอาป้าต้องเขียนจดหมายไปบอกคุณป้าใหญ่ว่าเจอลูกชายของแกแล้วเขามาเมืองไทยไม่ต้องห่วงซึ่งก็เขียนไปหลอกคุณป้าครับให้คุณป้าคลายใจว่าเจอลูกชายของท่านที่เมืองไทยแล้วอาป้าได้เอาเงินใส่กระเป๋าเสื้อให้คุณป้าใหญ่หรืออากุโมด้วยครับท่านดีใจมากท่านบอกว่ากระเป๋าเสื้อของท่านว่างเปล่าไม่มีเงินในกระเป๋ามานานมากแล้วอาป้าได้ไปไหว้สุสานของอาแย่ด้วยอยู่ที่บ้านที่สิวหลามประมาณ5 วันก็เดินทางกลับอาป้าเล่าว่าที่นั่นยังมีบ้านมีที่นาของเราอยู่เสร็จจากเยี่ยมบ้านที่เมืองจีนท่านก็กลับมาที่เมืองไทยซื้อของจากเมืองจีนมามากมายพวกของหายากในยุคนั้นนะครับพวกเห็ดหอมซึ่งสมัยก่อนนะแพงมากนะครับกิโลละหลายพันบาททีเดียวก้องหยูชีซึ่งก็แพงมากเช่นกันตอนนี้ก็ยังแพงอยู่นะครับโหสีหอยนางรมแห้งอ๋อลืมบอกไปก้องหยูชีก็คือหอยเชลล์แห้งนะครับโหสีก็คือหอยนางรมแห้งสองอย่างนี้ใช้ต้มน้ำแกงน้ำซุปได้หอมอร่อยมากๆสมุนไพรเครื่องยาจีนเกาลัดสดภาษากวางตุ้งนะครับเรียกฟงโหลซึ่งสมัยนั้นยังไม่มีขายในเมืองไทยนำมาคั่วทานเปล่าๆหรือนำมามั่นทำอาหารนะครับอย่างหนึ่งของกวางตุ้งได้อย่างอร่อยมากครับพวกเราถามท่านว่าทำไมอาป้าไปถึงที่โน่นแล้วไม่อยู่ให้นานๆหน่อยท่านบอกว่าก็ตั้งใจจะอยู่ให้นานกว่านี้แต่มันไม่ชินค่อนข้างลำบากทีเดียวข้าวที่รับประทานบางทีก็มีเมล็ดกรวดเมล็ดทรายปนๆอยู่ท่านก็ต้องเก็บอาการไม่ให้ญาติพี่น้องอึดอัดใจนี่เป็นเมืองจีนในยุคแรกเริ่มเปิดประเทศคงจะห่างไกลกับเมืองจีนในยุคปัจจุบันนี้มากที่ชีวิตความเป็นอยู่ได้เปลี่ยนแปลงทันสมัยไปหมดแล้วจักรยานและจักรเย็บผ้าก็คงไม่มีความหมายอะไรแล้วในยุคปัจจุบันนี้การกลับเมืองจีนในยุคนั้นเมื่อ50 ปีที่แล้ว 40-50 ปีที่แล้วเป็นเรื่องใหญ่เป็นสิ่งที่ประเทศไทยเพิ่งเปิดประเทศอาป้าดีใจมากๆที่จะได้กลับไปเยี่ยมพี่สาวของท่านที่เมืองจีนและโดยเฉพาะทางจังหวัดลำปางนะครับเฒ่าแก่ต่างๆที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยก็จะไปเยี่ยมญาติเช่นกันก็เลยรวมตัวกันเป็นคณะใหญ่เลยครับแล้วก็เดินทางจากจังหวัดลำปางมาขึ้นเครื่องที่กรุงเทพสมัยนั้นยังเป็นสนามบินดอนเมืองอยู่นะครับแล้วก็ไปลงที่ฮ่องกงสนามบินไคตักที่ฮ่องกงหลังจากนั้นอาป้าก็แยกกับเพื่อนๆเพราะแต่ละคนก็จะต้องกลับไปตามภูมิลำเนาของแต่ละท่านบางท่านก็จะต้องกลับไปโผเล้งไปซัวเถาบางท่านก็จะต้องกลับไปกวางโจวบางท่านก็ต้องไปไหหลำหรือไปที่อื่นๆส่วนอาป้าเนี่ยนะครับก็ต้องไปกวางตุ้งที่ตำบลสิวหลามแต่ตำบลสิวหลามเนี่ยอาป้าบอกว่าอยู่ใกล้โอหมูนหรือมาเก๊าท่านก็ต้องข้ามเรือไปที่มาเก๊าแล้วก็เข้าไปครับท่านบอกว่าท่านเข้าไปถึงที่นั่นนะครับบ้านก็ยังอยู่ท่านดีใจ ท่านได้เจอพี่สาวของท่านได้เจอหลานๆนะครับทุกคนดีใจคือทุกคนไม่คิดอะครับว่าในชีวิตนี้จะได้เจอกันอีกพอท่านเจอกันท่านบอกท่านมีความสุขดีใจที่ได้เจอพี่สาวพี่สาวท่านก็มีความสุขมากที่ได้เจอน้องชายแล้วท่านบอกเวลากลางคืนท่านนอนอยู่เนี่ยพี่สาวท่านเนี่ยเป็นห่วงท่านมากท่านตาบอดนะครับพี่สาวท่านคนนี้อากุโมเนี่ยครับคนนี้ตาบอดท่านจะค่อยๆคำทางมาคำมาจนถึงมุ้งท่านนอนกลางมุ้งอะครับแล้วท่านก็จะเลิกมุ้งขึ้นแล้วก็นำมือเนี่ยเอื้อมไปแตะที่น้องชายแตะตัวน้องชายท่านแล้วก็ท่านรักพี่น้องรักกันแล้วอาป้าก็บอกว่าโอ้พี่สาวท่านห่วงท่านมากเลยมาเลิกมุ้งแล้วก็เอื้อมมือไปลูบตัวท่านแล้วก็ดีใจบอกเหมือนกับว่านี่มันไม่ใช่ฝันนะมันเป็นความจริงที่ได้เจอน้องชายท่านนะครับแล้วพอท่านจะกลับท่านบอกว่าท่านมีเงินที่แลกไปเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ยท่านหยิบมารวบรวมแล้วใส่กระเป๋าเสื้อให้กับพี่สาวท่านเลยครับสาวท่านพูดออกมาบอกว่ากระเป๋าเสื้อท่านเนี่ยไม่เคยมีเงินมาหลายสิบปีแล้ววันนี้กระเป๋าเสื้อท่านมีตังค์มีเงินอยู่ในกระเป๋าท่านดีใจมากเลยครับเนี่ยครับพออาป้ากลับมาป้าบอกว่าที่นู่นนะเรายังมีที่นาอยู่นะยังมีบ้านอยู่ที่นั่นนะครับซึ่งตอนนี้เราก็คงไม่กลับไป <laughs> เอาบ้านเอาที่นาที่นู่นแล้วหรอกครับเพราะว่าทุกอย่างมันก็คงเปลี่ยนไปละแล้วก็อาคุโมท่านก็ไม่อยู่แล้วถ้าเราก็คงไปไม่ถูกแล้วล่ะครับว่าบ้านและที่นาเราอยู่ที่ไหนนะครับก็นี่ก็คือความรักของคนจีนที่ยังผูกพันอยู่กับแผ่นดินเกิดนะครับพอมีโอกาสได้กลับแผ่นดินเกิดหรือฟ้านถองซานเนี่ยท่านก็จะไม่รีรอที่จะกลับตอนเด็กๆเนี่ยนะครับเราต้องพูดภาษาจีนกับพ่อแม่นะครับพ่อแม่บอกว่าถ้าไม่พูดภาษาจีนเป็นคนจีนไม่พูดภาษาจีนและอีกหน่อยฟ้านถองซานเนี่ยจะไปพูดกับใครเขารู้เรื่องเนี่ยครับเราถูกบังคับให้พูดภาษาจีนแล้วมันก็เป็นกำไรติดตัวเรามาว่าทุกวันนี้เราได้ภาษากวางตุ้งผมไปฮ่องกงก็ไม่อดตายสามารถสั่งอาหารทานได้ซื้อสิ่งของอะไรต่อรองราคาได้จนคนที่ฮ่องกงบอกว่านี่คนที่นั่นหรือเปล่าทำไมถึงพูดชัดแบบนี้เราบอกว่าไม่หรอกครับป้าป้าหม่าม้าเราเป็นคนกวางตุ้งผมภูมิใจที่ป้าป้าหม่าม้าสอนเรามาแบบนี้ครับคนจีนเราได้ผ่านยุคที่ลำเค็ญยากเข็ญด้วยความอดทนไปได้ด้วยดีแล้วเหมือนกับบทเพลงหนึ่งที่ว่าชาวจีนเหมือนดอกเหมยที่อากาศยิ่งหนาวยิ่งผลิบานน้ำแข็งหิมะลมฝนล้วนไม่กลัวเหมือนประเทศจีนที่ผ่านความยากลำบากมาจนถึงความรุ่งเรืองในวันนี้ครับ